Teacher Anpun.
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอันปันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนต้องหยิบสมุดขึ้นมาก่อน นักเรียนเขียนวันที่ให้เรียบร้อย วันนี้เราจะจดลงสมุดกันนะคะ ภาษาไทยเนี่ยเราจะแบ่งออกได้เป็นภาษาไทยมาตรฐานแล้วก็ภาษาถิ่นนะคะ ภาษาถิ่นเนี่ยก็จะมีภาษาถิ่นเหนือ ถิ่นใต้และก็ถิ่นอีสานนะคะ นักเรียนจดลงไปเลยนะ ไหนลองอ่านดูซิ อันนี้คือรูปอะไรคะ รูปช้างใช่ไหมคะ รูปช้างในภาษาไทยมาตรฐานเนี่ยก็จะอ่านว่าช้าง ภาษาถิ่นเหนือเขาจะออกเสียงแตกต่างจากภาษาไทยมาตรฐานก็คือจ้างแบบนี้นะคะ ภาษาถิ่นใต้ก็อาจจะเรียกว่าช้าง แต่ว่าสำเนียงเขาก็อาจจะไม่เหมือนเรานะคะ ภาษาถิ่นอีสานเขาก็จะเรียกว่าสร้างนะคะ เขาจะออกเสียงชอช้างเป็นซอโซ่นะ ต่อไปไหนอ่านอีกคำหนึ่งสิ อันนี้คือรูปอะไรคะ ผีเสื้อนั่นเองนะคะ ภาษาถิ่นเหนือเขาจะอ่านว่าอะไร กัมเบอร์ ไม่รู้ว่าครูออกเสียงถูกหรือเปล่านะ เพราะว่าคุณครูก็ไม่ใช่คนเหนือนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีญาติหรือว่ามีคุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นคนเหนืออย่างเงี้ย นักเรียนก็สามารถให้อ่านให้ฟังได้นะคะ ภาษาถิ่นใต้เขาเรียกแมงพี ถิ่นอีสานก็ผีเสื้อปกติ อาจจะสำเนียงแต่ละถิ่นเนี่ยแตกต่างกันนะคะ ถ้าใครมีญาติเป็นคนใต้เป็นคนอีสานก็สามารถให้ออกเสียงให้ฟังได้นะ และนักเรียนจะรู้ถึงความแตกต่างของการออกเสียงในแต่ละท้องถิ่นนะคะ ภาษาไทยมาตรฐานนักเรียนอย่าลืมจดนะอย่าลืมจดนะคะ ภาษาไทยมาตรฐานเนี่ยคือภาษาไทยที่ใช้เป็นภาษาทางราชการ สื่อสารกันทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วก็ใช้ในการเรียนการสอน เพื่อให้คนไทยได้ใช้ภาษาเดียวกัน ในการติดต่อสื่อสาร สร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนในชาติ นี่คือความหมายของเขานะ ทีนี้ค่ะ ภาษาถิ่นมันก็คือภาษาเฉพาะของท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่ง ที่มีลักษณะเฉพาะตัว ทั้งถ้อยคำแล้วก็สำเนียง สามารถแบ่งตามภูมิภาคได้ 3 ภาษานะคะ ก็คือภาษาถิ่นเหนือ ภาษาถิ่นอีสาน และก็ภาษาถิ่นใต้ จดหน้านี้ลงไปด้วยนะคะ เนื่องจากคนไทยเรานะคะ ก็มีหลายเชื้อชาติ หลายเชื้อสาย บางคนก็อาจจะมาจากทางเหนือทางอีสานแบบนี้นะคะ การที่ เราเนี่ยศึกษาภาษาถิ่นนะ ก็จะทำให้เราเข้าใจภาษา แล้วก็วัฒนธรรมของคนในแต่ละท้องถิ่นได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ยังช่วยให้เกิดความเข้าใจอันดีระหว่างคนในชาติเราด้วยนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูลองอ่านกันสักนิดหนึ่งนะคะ คุณครูเนี่ยให้ภาษาไทยมาตรฐานมาก็จะมีคำว่ากระจก คำว่าโกหก คำว่ามองนะคะ ในภาษาถิ่นเนี่ยเขาก็จะอาจจะพูดแตกต่างกันออกไปนะ ภาษาเหนือ ภาษาถิ่นเหนือนะลูกถิ่นเหนือ กระจกเขาก็อาจจะเรียกว่าแว่นนะคะ แต่สำเนียงเนี่ยมันจะแตกต่างออกไป อีสานจะพูดว่าแวน แวน อย่างเงี้ยนะคะ ใต้เขาก็จะเรียกว่าจก แบบนี้ คำว่าโกหกค่ะ ภาษาถิ่นเหนือเขาก็จะบอกว่าขี้จุ อีสานก็คือขี้ตั๋ว ใต้คือขี้ฮก เห็นไหมคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าคำภาษาถิ่นเนี่ย ในแต่ละถิ่นบางคำก็พูดไม่เหมือนกันเลยนะ คำสุดท้ายคำว่ามองค่ะ ภาษาถิ่นเหนือเขาก็จะเรียกว่า เขาก็จะพูดว่า ผ่อ ผ่อ อันนี้คือมองนะ อีสานก็คือเบิ่ง ใต้ก็คือแล อย่างเงี้ยนะคะ ความแตกต่างกันเราก็จะเห็นได้ชัดนะคะ โอเค วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ให้นักเรียนนะคะไปจดสรุปคลิปนี้ลงในสมุดของตัวเองนะคะ ไม่มีการบ้านนะคะ มีแค่ให้นักเรียนจดลงไปในสมุดเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปลงอัลบั้มนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ